ค่ะ สวัสดีคุณครูกลุ่มสาระภาษาไทยทุกคนนะคะ พอดีครูยิ้มก็ไม่เก่ง เอ ไอ เนาะ อ่ะ ที่เขาจะให้เราส่งเนาะ มันจะมีเรื่องของคำอธิบายรายวิชา คราวเนี้ยสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับภาษาไทยก็คือนะคะ อันนี้มันเป็นรายวิชาเพิ่มเติมเนาะ ให้คุณครูทุกคนกลับไปเช็คนะคะ รายวิชาของตัวเองนะคะ ดูว่าเนี่ยค่ะ ผลการเรียนรู้ของเราเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้ท่านนำเอามาใส่เพจเลยค่ะนะคะ นี่คือเอามาเลยยกมาเลยเนาะ คือลองบอกว่ามาจากตัวชี้วัดผลการเรียนรายวิชา ถ้าเราเป็นสาระของเรา มันมีเนื้อหามาตรฐานอะไรใส่แม่งให้หมดเลยจ้า ต่อไปนะคะ ย่อหน้าที่สอง เขาใช้คำว่าโดยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก คุณครูทุกท่านคะ สีดำเนี่ยคือให้คุณครูเอาเหมือนเขาเลย แล้วก็ตัวแดงเนี่ยปรับเป็นของเรานะคะ ปรับเป็นของเรา ส่วนตรงนี้กระบวนการอารยะเกษตรส่วนพฤกษศาสตร์ อย่าไปคิดมากค่ะ ลอกเขาหมดเลยค่ะ จบค่ะนะคะ คุณครูภาษาไทยเราเปลี่ยนแค่ตรงนี้ที่เราใช้ A อง เอ ไอ อะไรอย่างนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณครูเนี่ยเอาไปใช้ในแผนในโครงสร้างคุณครูก็ต้องมีขั้นพวกนี้อยู่ด้วยนะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอามาใส่ คราวนี้ค่ะ สำหรับเพื่อให้เกิดอะไรคะ สมรรถนะหลักนะคะ สมรรถนะหลักของเราเนี่ย เอาตรงๆนะเว้ยภาษาไทยอ่ะ ไม่ต้องไปใส่มันเยอะแยะ อันเนี้ยตัวอย่างของเขามีสองสมรรถนะ ก็คือด้านอาชีพผู้ประกอบการ แล้วก็ด้านชีวิตแห่งตน คุณครูก็เอาด้านภาษานะคะ ด้านการสื่อสารแล้วเราก็บอกว่าเราใช้ทักษะอะไร K เนี่ยความรู้อะไรบ้างนะคะ S ทักษะย่อยของเรามีอะไรบ้าง เช่นคุณครูบอกว่าด้านบนเนี่ยเป็นอะไรนะ เป็นเรื่องของการอ่านทักษะย่อยของเราก็เป็นการอ่านตีความอ่านแปลความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ A ก็คือ attitude ก็คือนะคะ อ่าใส่เกี่ยวกับอะไรวะ ค่านิยมเหรอ ไม่ใช่ค่านิยม A attitude คือพฤติกรรมอะไรนั่นน่ะ ไปดูอีกรอบเด้อคุณครูนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แค่นั้นพอ ตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยไปเนี่ยของเราเนี่ยไม่ต้องใช้ละนะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นทักษะที่สองนะคะ แล้วนะคะ ภาษาไทยเนี่ยไม่ต้องไปคิดมาก เราไม่ต้องพิมพ์คำว่าจาก ให้เราบอกว่าน้อม ตรงนี้เลยเนาะ น้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วเวลาที่คุณครูทำแผนมา คุณครูตัดอีตัว S ตัว K อะไรของเขาออกด้วยนะ ไม่ต้องใส่มา แค่นี้แหละค่ะ ภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ครูยิ้มจะบอกว่าเดี๋ยวครูยิ้มน่ะจะส่งตัวอย่างของครูยิ้มที่เป็นพื้นฐานไปให้ดูนะคะ คุณครูจะได้ลอกแล้วก็ก๊อปวางเลยนะคะ คราวนี้ค่ะ คุณครูคะ คุณครูเนี่ยนะคะทำอะไรไว้นะคะ เกี่ยวกับอะไรไว้นะคะ ในด้านบนคำอธิบายรายวิชา สมมติว่าท่านบอกว่า learning ท่านก็ต้องตอบให้ได้ว่า learning ยังไงนะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ มีอะไรบ้างภาวะชิ้นงาน เอาชิ้นงานหลักๆ อย่างตรงเนี้ยเขาบอกว่าแผนการเพาะปลูกในพืชปีการศึกษา หกหก เราก็ต้องมีอะไรคะ ตัววัดและประเมินผลตรงนี้อยู่ด้านหลังแผน คลิปอะไรคุณครูใช้ก็เอามา อันนี้ก็เป็นขั้นของเขาเนาะ เราก็ต้องบอกให้ได้ว่าคำว่า learning by doing มันอยู่ตรงไหน แค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็จะใช้แบบประเมินนะคะ เห็นไหมคะ ลองเขาวงเล็บตรงนี้ไว้เนาะ อะค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของของที่ลองเอามาพูด อ่า อาจจะยังไม่ละเอียดเดี๋ยวดูของครูยิ้มเนาะ